Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Iddhi riddhi buddha nimittaṃ ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มหาอุนี้เถิด Iddhi riddhi buddha nimittaṃ ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มหาอุนี้เถิด Iddhi riddhi buddha nimittaṃ ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มหาอุนี้เถิด Buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ. Buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me. Buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ. Buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me. Buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ. Buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. พระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มี 28 พระองค์ คือพระผู้ทรงพระนามว่าตัณหังกรเป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ที่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุมาร พระอุบาลี พระนันทะ และพระสิวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุณเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมาลปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระธชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร และพรอาดานาติยอสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาอยู่บนนภากาศ อนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลายนอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปราการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้าไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกรงล้อม แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอโรคอุปัทวทุกข์ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้ายคือโรคลมและโรคคดีเป็นต้น เป็นสมุฏฐานจงกำจักคะให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรม จึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดร์เทอญ สวดตามกำลังวันอาทิตย์ 6 จันทร์ 15 อังคาร 8 พุธ 19 พฤหัส 19 ศุกร์ 20 เสาร์ 10 Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. บทอัญเชิญพระเข้าตัว แผ่เมตตา Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สวดห้าจบ Buddhaṃ ādhisothāmi, dhammaṃ ādhisothāmi, saṅghaṃ ādhisothāmi. ให้อธิษฐานเอา บทกล่าวขออโหสิกรรม ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์โปรดดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้าสร้างตั้งแต่อดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต ขอบุญทั้งหมดนี้ถึงนายเวรทั้งหมดของข้าพเจ้าตลอดไปจนสิ้นชีวิตข้าพเจ้า ทั้งนายเวรที่อโหสิกรรมแล้วและที่ยังไม่อโหสิกรรม ขอบุญของข้าพเจ้าถึงทุกท่านตลอดชีวิตข้าพเจ้าเทอญ สาธุ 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 บทขออโหสิกรรมรวม ขออำนาจบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมเจ้าและพระสัมมาพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดได้โปรดแผ่นำบุญกุศลขอองค์การถวายสังฆทานของข้าพเจ้าให้มีความพอเหมาะพอดีไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้ว และเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดจริงๆ ในการกระทำที่ได้เบียดเบียนท่านในอดีตที่ผ่านมาจะด้วยกายวาจาใจข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าท่านด้วยสำนึกในความผิดครั้งนั้นที่ได้ทำแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรไว้ ตอนนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถไปแก้ไขตรงนั้นได้แล้ว และบางทีไม่รู้ด้วยว่าไปทำอะไรไว้ยังไงเพราะไม่ทราบและไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่ข้าพเจ้าขอชดใช้ด้วยการอุทิศบุญให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรจนกว่าท่านจะพอใจ แต่หากท่านยังไม่พอใจจะกระทำแก่ข้าพเจ้าต่อไปข้าพเจ้าก็คงห้ามท่านไม่ได้ แต่ขอท่านกรุณาและอโหสิกรรมต่อกัน แต่ทางข้าพเจ้าจะขอประกาศคำให้อโหสิกรรมโดยมีพระรัตนตรัยเป็นพยานในการให้อโหสิกรรมและเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าเคารพที่สุดและมีท่านท้าวพญายมราชกับพระแม่นางธรณีช่วยเป็นสักขีพยานและโมทนาส่วนบุญครั้งนี้ของข้าพเจ้าไปด้วย ข้าพเจ้าจะขอประกาศว่าข้าพเจ้าจะขอให้อโหสิกรรมแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรจะไม่ขออาฆาตพยาบาทท่านอีกต่อไปขอจบกันตรงนี้วินาทีนี้สำหรับข้าพเจ้าขอหยุดการจองเวรจองกรรมไม่ถือโทษเอาความตลอดไปและจะให้อภัยทานท่านที่กำลังกระทำกับตัวข้าพเจ้าอยู่ในตอนนี้ข้าพเจ้าขอให้อโหสิกรรมต่อกันแอละกัน ข้าพเจ้าจะส่งกุศลผลบุญให้ท่านต่อไปจนข้าพเจ้าสิ้นลมจากโลกนี้ไปขอพระรัตนตรัยเป็นพยานในการให้อโหสิกรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้และขอผลบุญนี้มีประมาณเท่าใดจงส่งผลให้เกิดความสุขความเจริญแก่ท่านเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้วและเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้ารวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกๆท่านขอให้ท่านที่กล่าวมาได้เจอความสุขอันเป็นทิพย์ได้เลื่อนภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายไปสู่ที่มีความสุขจากภพภูมิที่เป็นอยู่เท่าเทียมกันทุกๆท่าน นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าสามารถทำได้ในตอนนี้เพราะไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขได้ ถ้าย้อนได้ข้าพเจ้าก็จะไม่เบียดเบียนท่าน ที่ทำได้ในตอนนี้ทำได้เท่านี้จริงๆถึงท่านไม่เอาสิ่งที่ข้าพเจ้าส่งให้ก็ไม่เป็นไรข้าพเจ้าก็ขอส่งผลบุญให้ท่านทุกๆวันทุกวันจนข้าพเจ้าสิ้นลมจากโลกนี้ไปหรือจนกว่าท่านจะพอใจและได้รับกุศลผลบุญด้วยกันทุกท่านเทอญ ขออำนาจบารมีของพระสัมมาพุทธเจ้าองค์ปฐมเจ้าและพระสัมมาพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดได้โปรดเมตตานำบุญกุศลขอองค์การถวายสังฆทานของข้าพเจ้าและบุญกุศลที่ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนี้ เช่นด้วยบุญแห่งการหล่อพระพุทธรูป บุญขององค์การปิดทองพระพุทธรูป บุญขององค์การนั่งสมาธิและเจริญปัญญาและบุญอื่นๆ ที่ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวถึงที่ทำมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลขออุทิศบุญนี้ให้มีความพอเหมาะพอดีไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้วและเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า รวมไปถึงเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัมภเวสีทั้งหลายให้บุญนี้ถึงวิญญาณที่สมควรได้รับ และเมื่อได้รับแล้วไม่กระทบต่อกฎแห่งกรรมหรือผู้ดูแลกฎขอท่านได้รับกุศลแห่งบุญนี้ในการแผ่บุญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัมภเวสีเหล่านี้ด้วย ขอพวกเขาเหล่านี้ได้รับกุศลผลบุญจากข้าพเจ้าเช่นกัน และญาติญาติของข้าพเจ้าที่เสวยสุขอยู่บนสวรรค์วิมานขอท่านจงโปรดน้อมรับบุญกุศลนี้ และขอบุญนี้ของข้าพเจ้าได้แผ่ไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือท่านที่ดูแลรักษาพระเครื่องและเครื่องรางของข้าพเจ้าทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีรวมไปถึงเทพยาดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลเครื่องรางของข้าพเจ้าขอท่านได้รับกุศลผลบุญจากการอุทิศบุญในครั้งนี้ด้วย และขอผลบุญนี้ไปถึงเหล่าเทพยาดาทั้งหลายที่ช่วยดูแลหอพักที่ข้าพเจ้าอยู่สันกำแพงและที่อาศัยต่างๆ และรวมถึงเทพยาดาหรือผู้ที่ช่วยดูแลบ้านข้าพเจ้ากับบ้านน้องข้าพเจ้า เหล่าเทพยาดาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้มอเทวดา รุกอขอเทวายักษ์ นาคครุฑคนทรรออาอากาศเทวดาทุกชั้นไปถึงพรหมโลกทุกชั้นเหล่าเทพทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้ร่วมกับข้าพเจ้าและองค์เทพพระพิฆเนศที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือรวมถึงเทพยาดาและท่านที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้าทุกๆท่านและท่านที่ช่วยในการค้าขายของข้าพเจ้าให้มีคนติดต่อกันทำให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยและทำให้ข้าพเจ้าได้นำไปต่อยอดในการเพิ่มพูนเงินให้มากมายขึ้นและไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างที่สุดในการต่อไป ขอผลบุญนั้นถึงท่านที่ช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยในการค้าและท่านที่ช่วยเหลือนำมาของเงินตราที่ไหละมาเทมา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงท่านที่ดูแลรักษารถข้าพเจ้าให้เดินทางโดยปลอดภัยหรือแม่ย่านางรถที่ข้าพเจ้าใช้สอยข้าพเจ้าไปถึงจุดหมายปลายทางโดยปลอดภัยรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลรักษาข้าวของที่ข้าพเจ้ามีทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้งที่อาศัยอยู่ในพื้นดินที่ข้าพเจ้านั่งอยู่เดินอยู่ทำกิจกรรมต่างๆขอให้ผลบุญนั้นแผ่ไปถึงทุกๆท่านที่เอ่ยนามมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นหากท่านใดยังไม่ทราบขอมีเหตุให้ท่านทราบว่าผลบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ไปโดยไม่เจาะจงบุคคลท่านใดได้ผ่านมาให้ท่านได้โมทนาสาธุการในครั้งนี้ด้วยเทอญ ถ้ามีแสงสีขาวพุ่งไปขอท่านทั้งหลายที่เห็นแสงสีขาวนี้ โปรดทราบว่านี่คือกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าสาดไปโดยไม่มีประมาณไม่เจาะจงบุคคลท่านไหน บุคคลท่านใดได้พบและน้อมรับผลบุญก็จะได้รับและเมื่อท่านทั้งหลายเห็นกระแสแสงสีขาวนี้จงอธิษฐานว่าขอผลบุญนี้จงเป็นของข้าพเจ้าว่า3 ครั้งน้อมรับผลบุญนั้นและระลึกให้ผลบุญนั้นเป็นสิ่งที่ท่านปรารถนาเป็นสิ่งที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารหรืออื่นๆที่ท่านพึงจะได้รับขอสิ่งนั้นจงแปลเป็นสิ่งที่ท่านต้องการตามท่านปรารถนาเทินแต่หากด้วยตัวท่านเองที่เป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกผู้อยู่ในภพภูมิแห่งความทุกข์ได้รับทุกเวทนาอยู่ไม่สามารถแปลเป็นสิ่งที่ท่านปรารถนาเองได้ก็ขอผลบุญนี้ของข้าพเจ้าจงส่งผลให้ท่านคลายจากความเจ็บปวดชั่วขณะแล้วบุญกุศลนี้จงแปลงเป็นอาหารน้ำดื่มเหตุปัจจัยต่างๆให้แก่เหล่าเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัมภเวสีเหล่านี้ให้ได้รับอาหารน้ำดื่มทั่วหน้ากันทุกท่านเทิน ด้วยอำนาจบารมีพระพุทธเจ้าองค์ปฐมเจ้าและพระสัมมาพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดโปรดเมตตาแผ่บารมีของพระองค์ท่านและนำพากุศลผลบุญจากการถวายสังฆทานที่ไม่เจาะจงของข้าพเจ้าที่ทำบุญมาโดยตลอดให้มีความพอเหมาะพอดีไปถึงเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่ได้เสียชีวิตลงจากข้าพเจ้าจะด้วยเหตุใดก็ตามข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเล็กๆน้อยๆที่ถูกข้าพเจ้าทานยาเพียงเพื่อต้องการรักษาร่างกายของข้าพเจ้าให้หายจากความเจ็บป่วยไม่ได้คิดประหัตประหารฆ่าแกงกันแต่หากไปทำร้ายทำลายชีวิตของท่านให้ตกร่วงไปก็ขออโหสิกรรมต่อกัน และขอท่านทั้งหลายที่เสียชีวิตจากการกระทำของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติมาถึงปัจจุบันจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามของท่านทั้งหลายจงมาโมทนารับผลบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ไปถึงท่านในครั้งนี้ด้วยเถิดและขอผลบุญนี้จงบันดาลให้ท่านเกิดความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าลงมาถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าและกำลังต่อคิวอยู่และนายเวรที่โหสิกรรมให้ข้าพเจ้าไปแล้วรวมไปถึงนายเวรที่มาถึงพ่อกับแม่ของข้าพเจ้ารวมทั้งหลายที่ได้ช่วยเหลือข้าพเจ้าในเรื่องต่างๆจงได้รับกุศลผลบุญทุกท่านเทอญ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ขอบันดาลบุญกุศลของข้าพเจ้าไปถึงญาติธรรมของข้าพเจ้าทุกท่านที่อยู่บนสวรรค์วิมานหรือพรหมโลกทุกชั้นและตามที่ต่างๆ ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้า ด้วยอำนาจพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยอำนาจพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหมด ขอเบิกบุญแปลงเป็นพานพุ่มดอกไม้และเครื่องบูชาถวายน้อมแด่ครูบาอาจารย์ คือเหล่าฤาษีทั้ง 108 และครูบาอาจารย์ทั้ง 108 เบื้องบน ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนตลอด ข้าพเจ้าไม่เคยคิดลืมพระคุณท่านทั้งหลายที่ได้ช่วยเหลือทั้งในเรื่องการงานและการช่วยเหลือต่างๆ ขอน้อมถวายบุญนี้แก่เหล่าท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจบารมีของพระสัมมาพุทธเจ้าองค์ปฐมและพระสัมมาพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหมดได้โปรดนำบุญกุศลขอองค์การถวายสังฆทานของข้าพเจ้าไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงพ่อกับแม่ของข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ข้าพเจ้า แม้ท่านจะบอกว่าข้าพเจ้าเกี่ยวอะไรด้วย ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำท่าน แต่บุคคลทั้งสอง คือบิดามารดาผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า และเป็นหน้าที่ของลูกที่ต้องตอบแทนพระคุณ และจะขออุทิศบุญให้ท่านต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อุทิศบุญด้วยตัวเองก็ตาม แต่การที่มีคนเอาของดีมาให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ของข้าพเจ้า ท่านก็รับไว้เถิด หากท่านได้รับบุญจากข้าพเจ้าจนพอใจ และจะไปสู่ภพภูมิที่ดี ข้าพเจ้าก็ยินดีด้วยที่ท่านจะมีความสุขด้วยกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้แผ่ไปถึงท่านแทนพ่อกับแม่ข้าพเจ้า พร้อมทั้งขอท่านโปรดให้อโหสิกรรมพ่อแม่ของข้าพเจ้าด้วย ด้วยความเป็นลูกข้าพเจ้ามีความเกี่ยวเนื่องกันโดยแท้ ข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลถึงเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่ข้าพเจ้า ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวพ่อกับแม่ของข้าพเจ้า และเจ้ากรรมนายเวรที่ต่อคิวอยู่จงโมทนาเอาสิ่งที่ดีที่สุดในโลกวิญญาณ คือกุศลผลบุญ ถ้าท่านรอพวกเขาอุทิศบุญคงจะอาจจะรอนาน เพราะพวกเขาอุทิศบุญไม่ค่อยเป็น งั้นท่านจงมาเอากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าเถิด รวมทั้งผลบุญนี้ไปถึงยังเทพยดาทุกๆ ท่านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และท่านที่ปกปักรักษาพ่อแม่ข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลายจงได้รับกุศลผลบุญอันนี้ด้วยกันทุกท่านเทอญ พระคาถามหาเศรษฐีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สวดสามครั้ง กราบ Attadatthaṃ paraṭṭhena bahunāpi na hāpaye. Attadatthamabhiññāya sadattha pasūto siyā. Attadatthaṃ paraṭṭhena bahunāpi na hāpaye. Attadatthamabhiññāya sadattha pasūto siyā. Attadatthaṃ paraṭṭhena bahunāpi na hāpaye. Attadatthamabhiññāya sadattha pasūto siyā. ท่องคาถาบูชาพระสีวลีตั้งนะโมสามจบ Sīvalī ca mahāthero devatānapūjito, soraho paccayādhimahi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūjito, soraho paccayādhimahi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthī bhavantu me. จากนั้นให้ทำจิตให้นิ่ง และเพ่งมองไปที่องค์เคารพบูชาพระสีวลีที่อยู่เบื้องหน้า และให้ท่องคาถาภาษาไทยข้างล่างนี้ด้วย เสียงดังฟังชัด ยิ่งดังยิ่งดี ชื่อนามสกุล ขอน้อมวันทา พระมหาเถระองค์เอตทัคคะพระสีวลีผู้เปี่ยมบารมีแห่งโภคทรัพย์อันสุดนับประมาณ ด้วยทานบารมีทุกมหากัปอันไพศาล จงบันดาลการกิจของข้าพเจ้าให้ก้าวหน้าในมหาลาภผล และดานดลให้เกิดมหามงคลขึ้นชื่อว่าอับจนไม่มี จงอย่าได้มีบังเกิด ขอความเป็นเลิศในโภคทรัพย์สุดนับประมาณ จงอภิบาลเกื้อหนุนบุญชะตานำพาให้ได้พบความมั่งคั่ง ขอพลังบุญพลังทิพย์จงหยิบยื่นความเจริญให้บังเกิด ขอให้เปิดขุมทรัพย์มหาศาลเงินแสนเงินล้านให้ได้ชื่นชม ขอให้ได้สุขสมในกองทองให้ได้ครอบครองกองเงินเท่าเนินเขา ขอให้รุ่งเรืองยาวไกลไม่ขัดสน ไม่อับจนตลอดปีตลอดไป ขอเงินทองเข้ามาดั่งสายธารไหลไม่ขาดสาย ทั้งจากแดนใกล้แดนไกล หากปรารถนาในลาภผลใดๆ ขอให้สมหวังดั่งตั้งจิต ขอความร่ำรวยในชีวิตปรากฏทั่วแดนทั่วทิศ ด้วยจิตตานุภาพแห่งองค์พระสีวลี นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ แล้วกล่าวสาธุสามครั้ง หลังจากสวดคาถาจบขอให้ตั้งจิตและอธิษฐานในเงินทองที่ปรารถนา พระสีวลีขอได้เฉพาะเงินทองเท่านั้น ขอเรื่องลูก ขอความรัก และเรื่องอื่นไม่ได้นะ เคล็ดลับในการบูชาวันดีที่จะบูชา คือวันที่จิตใจคุณเบิกบานแจ่มใสไม่เศร้าหมอง เพราะใจที่เบิกบานจะมีพลังมากกว่า การสาธยายคาถาจะเกิดผลได้ ให้ทำบุญทำทานหรือสมาทานศีลหรือนั่งสมาธิก่อนมาสวดยิ่งดี คาถาเปิดโอษฐ์ว่าตอนเช้า Aggo hamasmi lokassa, Seṭṭho hamasmi lokassa, Seṭṭho hamasmi lokassa, Ayamantimā me jāti, natthidāni punabbhavoti. ในโลกนี้เราเป็นผู้ยอดที่สุด เป็นผู้เจริญที่สุด เป็นผู้ประเสริฐที่สุด การเกิดของเรานี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพใหม่ต่อไม่มี พระอภิสวาจา ที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งออกมาเมื่อแรกประสูติและเดินได้ห้าก้าวนี้ พระเถระผู้ใหญ่หลายรูปได้แนะนำให้เราใช้เป็นคาถาเปิดโอษฐ์ ตื่นเข้าขึ้นมาให้กล่าวคาถานี้ก่อนคำพูดใดๆ จะเป็นสิริมงคลสูงสุด จะทำการสิ่งใดย่อมมีสติปัญญาและสำเร็จสมความปรารถนาตามส่วนที่ควรได้รับ แต่จะดียิ่งไปกว่านั้นถ้าได้สมาทานรักษาศีลและหิริโอตตัปปะด้วย บทแผ่เมตตาหลวงพ่อฤๅษี Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพระยายมราชจงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าทั้งหลายจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด ถ้ายังไม่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด ขอคำว่าไม่มีจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อได้หนุนนำชีวิตและต่อยอดช่วยเหลือในงานด้านพระศาสนาต่อไป คาถาท้าวเวสสุวรรณ ให้ตั้งนะโมสามจบ Buddho arahaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo buddho arahaṃ kammato me taṃ kammapaṇḍanaṃ jīvitaṃ ให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด สามจบ บทกรวดน้ำ Iminā puññakammena ขอเดชเดชะกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้คุณบิดามารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์อีกทั้งเลือดริ้นลาพระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกัน พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุห์บัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่ง Nibbānaṃ paccayo hontu. Buddhaṃ cho anantaṃ dhammaṃ cho cakkavāḷaṃ saṅghaṃ nibbānaṃ paccayo hotu. และพวกวิญญาณทั้งหลายยังบอกว่า ถ้าสวดภาวนาเป็นประจำไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นจะพ้นจากห่วงทุกข์ ผู้สวดเองก็จะมีแต่ความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่มากล้ำกรายชีวิต อายุจะยืน Namo สามจบ Iti mama mī mā mū phū la mā mī mā mama nama bha tha. Iti mama mī mā mū phū la mā mī mā mama nama bha tha. Iti mama mī mā mū phū la mā mī mā mama nama bha tha. Namo สามจบ Sīvalī mahātheraṃ vandāmihaṃ สามจบ ธรรมห้าจบ